โอเค เพราะฉะนั้นในเรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเราจะเรียนเรื่องในส่วนของ ความหลากหลายทางชีวภาพ ในส่วนของเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยก็คือมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิวัฒนาการ ซึ่งคำว่าวิวัฒนาการเนี่ย เราก็จะเรียกว่าส่วนของ evolution ก็คือตัวนี้ วิวัฒนาการ เพราะถ้าถามว่าคำว่าวิวัฒนาการคืออะไรก็คือ หมายถึงคำว่าการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงก็คือการเกิด differentiation ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งไปยังอีกสภาพหนึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งไปยังอีกสภาพหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้น ซึ่งแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็ต้องเป็นรูปแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป คือไม่ได้เป็นการข้ามขั้นไป เพราะทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนและก็อาศัยระยะเวลาหรือว่าในส่วนของ time เนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพหิน การเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิต จากภาพนี้อย่างเช่น ในจุดเริ่มต้นเนี่ยในส่วนของการเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ จุดที่มันเป็นจุดเชื่อมต่อกันอยู่ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่มันมีเขาเรียกว่ามีวิวัฒนาการร่วมกัน จุดนี้ มี วิวัฒนาการ ร่วมกัน ก็คือลักษณะที่มันคล้ายคลึงก็จะจัดมาที่มันลักษณะที่มันใกล้เคียงกัน สังเกตดูว่าในเรื่องของการที่วิวัฒนาการเนี่ยสิ่งมีชีวิตจะมีการวิวัฒนาการค่อยเป็นค่อยไปอย่างเช่นภาพนี้ก็เป็นการที่เขาตั้งชื่อดีว่าในการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตที่เกิดเป็นมนุษย์ เนี่ย ในจุดเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสิ่งมีชีวิต ที่เป็น เซลล์เดียว แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปจนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะหลายเซลล์ ทั้งหมด อันนี้คือเป็นเรื่องของวิวัฒนาการ อันต่อไปเราจะดูก็คือหลักฐานทางวิทยาการ อันดับแรกเลยสิ่งที่จะดูก็คือหลักฐานทางวิทยาการที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของฟอสซิล ฟอสซิลก็คือซากดึกดำบรรพ์ก็คือเป็นซากของอะไร คำว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลตัวเนี้ยเนี่ยคือฟอสซิล ตัวฟอสซิลก็คือเป็นซากหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิต ที่ตายไปแล้ว ซึ่งอาจจะตอนที่มันตายเนี่ยมันอาจจะจมอยู่ ลักษณะของสิ่งที่เป็นน้ำหรือจมในลักษณะสิ่งที่เป็นโคลนว่ามันจะมีพวกตะกอนต่างๆเนี่ยมาทับถม เป็นระยะเวลาที่ยาวนานทำให้แร่ธาตุบางอย่างเนี่ยมันซึมเข้าสู่ร่างกายมัน ซึมทั้งในกระดูกซึมทั้งในเนื้อเยื่อ เพราะฉะนั้นในลักษณะของซากดึกดำบรรพ์พวกนี้มันก็สามารถคงรูปร่างที่มันตายตอนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ได้ อย่างเช่นตัวนี้ ด้านขวาเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นซากของนกชนิดหนึ่งที่อยู่สมัยโบราณ หลักฐานที่2ก็คือหลักฐานที่เราเรียกว่าเป็นการเปรียบเทียบทางโครงสร้าง ในส่วนของหลักฐานพวกนี้หลักฐานทางวิทยาการก็คือมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงหรือเราสามารถ ก็เรียกว่าจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตได้ว่ามันควรจะอยู่กลุ่มไหน เพราะฉะนั้นในการจัดกลุ่มเนี่ยเราอาจจะดูได้ตั้งแต่เรื่องอะไรบ้าง ลักษณะภายนอก ลักษณะภายใน รวมถึงโครงสร้างของ DNA เพราะในการเปลี่ยน หลักฐานอันที่2ที่เราดูในเรื่องของวิทยาการก็คือในเรื่องของโครงสร้าง โครงสร้างตรงนี้เราก็จะดูลักษณะของ anatomy แต่ก่อนที่เป็น anatomy เนี่ยเราต้องมาดูโครงสร้างของภายนอกก่อนก็คือส่วนของ physical physical ตัวนี้ก็คือเป็นส่วนของ physical ตัว Y นะ เป็นส่วนของสรีรวิทยา ส่วน anatomy เนี่ยก็จะเป็นส่วนของกายวิภาค นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสรีรวิทยาก่อน ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะดูก็คือก็จะดูเรื่องของความเหมือนกับความแตกต่าง ถ้าเราดูในสไลด์ตัวนี้เนี่ย ในส่วนของตัวแรกก่อน ตัวแรกจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่า homologous structure มันมีคำอยู่ที่เกี่ยวข้องคือ homo homo แปลว่าเหมือน locus ก็คือตำแหน่งเหมือนกัน โครงสร้างที่เหมือนกัน เช่น ในส่วนของแขนคน ปีกของนก ครีบปลาวาฬ มันมีตำแหน่งโครงสร้างที่คล้ายกัน แต่ว่าเมื่อเรามาดูหน้าที่ของพวกนี้ มันจะมีหน้าที่ที่ทำไมเขาเรียกมันแตกต่างกัน ในลักษณะของพวกนี้ อันที่สองเขาเรียกว่า analogous ตัว analogous ana แปลว่าอะไร ana แปลว่าแตกต่าง ก็คือตำแหน่งแตกต่างกัน แตกต่างกันก็จริง มันมีตำแหน่งแตกต่างกันนะ แต่ว่ามันทำหน้าที่ที่เหมือนกัน แต่แค่โครงสร้างมันทำไม โครงสร้างมันแตกต่างกันเท่านั้น นี่คือส่วนของ analogous อย่างเช่นจากในภาพอันนี้ก่อน อันด้านซ้ายก่อน อันแรก ตารางเนี่ยเป็นส่วนที่เป็น analogous ก็คือตำแหน่งแตกต่างกันแต่ทำหน้าที่เหมือนกัน เช่นในส่วนของครีบของพวกวาฬ พวกฉลาม พวกเพนกวินเนี่ย แต่ว่าลักษณะมันแตกต่างกันก็จริง แต่ว่าในส่วนของการทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่เป็นช่วยในการว่ายน้ำเหมือนกัน แต่ในของคนเราเนี่ย พวกที่เป็น homologous เนี่ย พวกนี้ตำแหน่งเหมือนกัน ลักษณะคล้ายกัน แต่หน้าที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ในส่วนของพวก homologous นี่คือลักษณะแรก ลักษณะทาง วิวัฒนาการอันที่ 3 ก็คือลักษณะของเขาเรียกว่าการเจริญของ embryo ในส่วนของการเจริญของ embryo เนี่ย เราจะเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น embryo genesis คือการเจริญของ embryo ทีนี้ก่อนที่จะรู้ถึง embryo เนี่ยต้องมาดูก่อนว่า embryo มันเกิดจากอะไร embryo ก็คือเกิดจากเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คือเพศเมียก็คือส่วนของไข่ ผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คืออสุจิ และมันจะได้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือเป็นส่วนของไซโกต และไซโกตตัวนี้มันเกิดการแบ่งแบบ ไมโทซิส ก็คือเพิ่มจำนวนเซลล์มาเรื่อย จนมันกลายเป็นตัวอ่อนของเราที่เราเรียกว่าเป็น embryo และจึงจะกลายเป็นตัวเต็มวัยนี่คือคำว่า embryo ในหลักฐานทางการเจริญของ embryo คือเขาจะดูว่าในส่วนของ embryo ชนิดไหนเนี่ยที่มันมีการเจริญคล้ายคลึงกันบ้าง หรือว่ามันมีความแตกต่างกับชาวบ้าน อย่างเช่นในส่วนของภาพเนี่ย ในภาพนี้เราดูฝั่งนี้ดีกว่า บางครั้งในส่วนของ embryo ของสัตว์เนี่ยมีกระดูกสันหลังเนี่ยระยะแรกก็บอกว่ามันมีช่องเหงือกและหางที่คล้ายคลึงกันเลยในสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดเลยนะที่เราเห็นในเบื้องต้นเนี่ยพวกนี้ มันจะมีช่องเหงือกและก็หางเหมือนกันเลยแต่พอระยะ พัฒนาตอนหลังเนี่ย embryo มันจะเปลี่ยนโครงสร้างไปเพื่อเหมาะสมกับการดำรงชีวิตเช่นจากภาพตัวนี้แบบภาพนี้ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือเป็นพวก vertebrate นะหรือบอกนิดนึง ในระยะเริ่มต้นพวกนี้ในส่วนของพวกปลา ดูนะมันมีพวกปลา พวกแซลมอนพวกอะไรพวกนี้แล้วก็รวมถึงมนุษย์ด้วยสังเกตดูว่าลักษณะในเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ย มันจะมีช่องเหงือกและก็ช่องส่วนของหางเนี่ย เหมือนกันตลอดแต่พอเปลี่ยนเรื่อยเนี่ยรูปร่างแต่ละตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกันเลยจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามลักษณะของสิ่งมีชีวิตนั้น ทีนี้ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเพื่ออะไรล่ะมันเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะสมถูกไหม ต่อการดำรงชีวิต ทีนี้สิ่งที่เหมาะสมคืออะไรบ้างก็คือส่วนของสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น habitat ก็คือถิ่นที่อยู่และก็ให้เหมาะกับส่วนของ environment ก็คือสภาพแวดล้อม นี่คือลักษณะของการปรับก็เรียกว่า วิวัฒนาการของ embryo หรือการเจริญของ embryo ทีนี้สิ่งต่อไปที่เราดูคือหลักฐานการทางการปรับปรุง พันธุ์พืชและก็พันธุ์สัตว์อันนี้จะเป็นเรื่องของอันสมัยใหม่แล้วเช่นในเรื่องของเราการพบพืชที่มีความคล้ายกันเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์ได้ว่าเป็นแบบไหน อันนี้เราก็อาจจะไม่ได้พูดมาก อันที่ 5 ก็คือในเรื่องของการแพร่ หลักฐานวิทยาการในการแพร่กระจายพันธุ์ของพืชและสัตว์ ไอ้ตัวนี้ก็บอกว่าในส่วนของ จากการศึกษาของสิ่งมีชีวิตหลายอย่างที่มีลักษณะทางวิทยาการที่มันใกล้ชิดกัน เขาพบว่ามันมีการแพร่กระจายที่มันอยู่คนละที่กัน เช่นในบางที่มันจะเป็นส่วนของในมหาสมุทร บางที่ก็อยู่ในเทือกเขา มันอาจจะเกิดจากการที่ว่ามันเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในการแยกออกจากกัน เช่นแผ่นเปลือกโลกที่แยกจากกัน หรือในส่วนของการเกิดแผ่นดินไหวต่างๆ ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตพวกนี้มันข้ามไปอยู่คนละสายพันธุ์กัน อย่างเช่นจากภาพเนี้ย จากภาพด้านขวา ตรงนี้คือเป็นโครงสร้างของปลาบ็อกฟิช ซึ่งสังเกตว่ามันจะมี2สายพันธุ์ มันบังเอิญว่ามันโดนแยกโดยส่วนของเขาเรียกว่านะแผ่นดินตรงนี้โดนแยกออก และทำให้ปลาเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกัน สังเกตดูว่าเมื่อมันอยู่คนละฝั่งกันเนี่ย เราจะพบว่าลักษณะมันเนี่ยจะแตกต่างกันทั้งตัวนี้กับตัวนี้ แต่เมื่อเราตรวจสอบสายพันธุ์แล้วเนี่ยพบว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่มีความใกล้ชิดกัน ว่าเราก็สามารถ มาดูศึกษาหรือจัดลำดับของสิ่งมีชีวิตได้จากการที่เราดูลักษณะภายนอกหรือลักษณะภายในทั้งหมด เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การแพร่กระจายพันธุ์ก็คือ มันมีด้วยกันหลายอย่าง เช่นอาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวบ้างอะไรบ้างต่างๆ พวกนี้เราก็สามารถจัด กลุ่มของสิ่งมีชีวิตได้ ซึ่งการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเราเรียกว่าชนิดของสิ่งมีชีวิตเราเรียกว่าส่วนของสปีชีส์ สปีชีส์คือชนิดของสิ่งมีชีวิต ของสิ่งมีชีวิต เพราะในส่วนของสปีชีส์เนี่ยเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มันทำไมใกล้ชิดที่สุดแล้ว ก็คือมีลักษณะที่เหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันมากที่สุดแล้วในส่วนของสิ่งมีชีวิต เพราะฉะนั้นในส่วนของลักษณะของสิ่งมีชีวิตพวกนี้เมื่อมันโดนก็เรียกว่าโดนแยกกันนานเนี่ยมันจะมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ปรับตัวนานปุ๊บมันจะส่งผลให้ลักษณะพันธุกรรมเนี่ยมันแตกต่างกันไปสิ้นเชิงจนเกิดสปีชีส์ใหม่เกิดขึ้น เช่น2ตัวนี้มันเป็นคนละสปีชีส์กันแล้วแต่ต้นกำเนิดมันเดียวกัน หลักฐานต่อไปทางเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานทางชีววิทยาโมเลกุลก็คือ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีความ สัมพันธ์ใกล้ชิดกันทางวิทยาการเนี่ย มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันของพวกแอนติบอดี DNA ต่างๆอย่างเช่นจากในภาพเรามีอันที่1อันที่2 1กับ2เนี่ย1คือมนุษย์2คือลิงชิมแปนซีสังเกตดูว่าเขาบอกว่าจำนวนกรดอะมิโนที่แตกต่างกันพบว่าในลิงและชิมแปนซีเนี่ยมีความแตกต่างของกรดอะมิโนแค่ตำแหน่งเดียวแสดงว่า2ตัวนี้มีความใกล้ชิดกันมากเลย เหมือนกันตัวนี้3ตัวนี้ 3ตัวนี้เมื่อตรวจสอบตำแหน่งของ โครโมโซมของ DNA เนี่ยหรือว่าในส่วนของกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างจากมนุษย์เนี่ย22 23 23ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกันแสดงว่าไอ้3ชุดเนี่ยก็มีความใกล้ชิดกัน3ตัวนี้มีความใกล้ชิดกัน เพราะว่าความแตกต่างของกรดอะมิโนเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ อันต่อไปสิ่งที่จะดูก็คือสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวิวัฒนาการก็คือแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการ คนแรกเลยที่เราจะดูก็คือเป็นส่วนของชอนลามาร์ก ลามาร์กตั้งกฎอยู่2ข้อกฎข้อแรก กฎข้อแรกนะ กฎข้อแรกคือกฎการใช้และไม่ใช้คือ law and disuse use law of use and disuse ก็คือกฎของการใช้ไม่ใช้ อันที่2ก็คือเป็นกฎแห่งการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นมาใหม่ ไอ้ส่วนนี้กฎข้อแรกก่อนก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าอวัยวะใดที่เราถูกใช้อยู่ประจำเนี่ย มันก็จะคงอยู่ และมีการพัฒนาที่เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นลิงเนี่ยลิงมันยังใช้หางอยู่ ลิงมันใช้หางอยู่หางของลิงก็ยังพัฒนาให้มันเกาะแข็งแรงมากขึ้น แต่ในคนเราอ่ะหางของคนเราอ่ะมันไม่ได้ใช้แล้ว เพราะหางของคนเราเนี่ยมันก็จะหดหายไปในที่สุด เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็จะหายไปในที่สุดหรือเสื่อมสลายไป เพราะลักษณะเหล่านี้มันสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้ ซึ่งก็นำมาสู่กฎข้อที่2ของลามาร์กก็คือกฎแห่งการถ่ายทอดสารที่เกิดขึ้นใหม่ ตัวนี้ก็คือบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตอ่ะไม่ว่าเกิดขึ้นอะไรภายในแต่ละช่วงรุ่นเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้ อย่างเช่นในโครงสร้างของลิงเนี่ยลิง ถ้าลิงมันมีหางมันถ่ายทอดให้กับลูกลูกก็คือลิงเนี่ย รุ่นลูกมันก็ต้องมีหางเหมือนกันในส่วนที่เกิดขึ้นตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างคือเขายกตัวอย่างของยีราฟ เขาบอกว่าเดิมก็คิดว่าเดิมนะเดิมเลย เดิมอ่ะยีราฟอ่ะมันมีคอสั้นเหมือนสัตว์อื่น แต่พฤติกรรมมันคือมันชอบยืดคอกินใบไม้ประจำ มันเลยทำให้คอมันเนี่ยค่อยๆยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น ซึ่งปรากฏว่า มันยาวขึ้นไม่พอเพราะพบว่าเมื่อมันมีลูกมีหลานเนี่ยมันถ่ายทอดสารพวกนี้ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้ เพราะในปัจจุบันยีราฟก็คือมีลักษณะคอที่ยาว ทีนี้ในส่วนของทฤษฎีต่อไปคือทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินที่ดังๆเลยก็คือเรื่องของทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่เราเรียกว่า natural selection พูดง่ายๆคือ ถ้าตัวไหนปรับเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับเข้ากับ สิ่งแวดล้อมได้ ก็จะรอด แต่ถ้าปรับไม่ได้ก็จะตาย เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่จะรอดได้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มันเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม พอเหมาะสมปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็สามารถสืบพันธุ์ได้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ เพราะเราจะได้สิ่งมีชีวิตที่มันเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมนี่คือ natural selection ของชาลส์ดาร์วิน อย่างเช่นยกตัวอย่างยีราฟเหมือนเดิมยีราฟเราบอกว่าเดิมทีมีคอที่ยาวและ มีทั้งคอยาวคอสั้นเดิมนะตัวอย่างคอยาวคอสั้น ทีนี้ พอเรามีจำนวนมากขึ้นปรากฏว่าอาหารมันเริ่มขาดแคลนมากขึ้น พวกคอยาวเนี่ยมันยังสามารถหาอาหารได้อีก แต่พวกคอสั้นเนี่ยมันจะขาดแคลนอาหารเพราะมันไม่สามารถกินใบไม้ได้ เพราะมันก็จะล้มตายในที่สุด เพราะปัจจุบันเราก็จะเหลือยีราฟที่เป็นคอยาว ซึ่งมันก็อาจจะไปขัดแย้งกับทฤษฎีของใคร ทฤษฎีของลามาร์กถ้าเราเปรียบเทียบกันดู ลามาร์กนี่ก็บอกว่าลักษณะพวกนี้มันถ่ายทอดได้ แต่ลามาร์กไม่ได้พูดถึงการอยู่รอดและการอยู่ไม่รอดของสิ่งมีชีวิต แต่ ส่วนของชาดาวินเนี่ยก็จะพูดเอาไว้ว่าสิ่งมีชีวิตที่มันไม่สามารถกินอาหารได้หาอาหารได้เนี่ยไม่สามารถปรับสภาพแวดล้อมได้เนี่ยมันก็จะตายในสุดในส่วนของ ตัวของไอ้นี่นะ ทีนี้ถ้าเราพูดถึงเขาเรียกว่า ลักษณะของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ย เราแบ่งออกเป็น2คำคำนี้นะ bio diversity ถ้าเราแยกออกมาก็คือมันเป็นคำว่า bio กับ diversity diverse นะ ตามภาพเลยก็คือส่วนของคำว่า bio ก็คือส่วนของชีวภาพ ตัว diversity ก็คือความหลากหลาย พอรวมกันก็เป็นความหลากหลายทางชีวภาพ ถามว่ามันคืออะไรก็คือ เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตอะที่มันมีความ ซับซ้อนที่มันมีความหลากหลายก็คือมีจำนวนที่แตกต่างกัน ทีเนี้ยในความหลากหลายทางชีวภาพเนี้ย มันเกิดขึ้นได้ทั้งในส่วนของภายในสปีชีส์เดียวกัน ในระหว่างสปีชีส์ก็ได้ หรือความหลากหลายของระบบนิเวศที่สิ่งมีชีวิตไปอาศัยอยู่ก็ได้ เพราะในส่วนของความหลากหลายเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็น3ระดับ ก็คืออันที่1ก็คือเป็นเรื่องของ ส่วนของเขาเรียกอะไรนะ เป็นส่วนของความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เราเรียกว่าเป็นความหลากหลายทางพันธุกรรมก็คือ genetic diversity อันที่2ความหลากหลายที่เราจะดูก็คือเป็นความหลากหลายทางสปีชีส์ ไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นส่วนของ species diversity เช่น ปลาดุกปลาคาร์ฟมันมีหลายสายพันธุ์ก็จะเป็นความหลากหลายทางสปีชีส์ แต่อีกอันนึงถ้าเป็นความหลากหลายทางระบบนิเวศที่เรียกว่า ecosystem diversity เนี่ยก็คือหมายถึงว่าในพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยมันมีระบบนิเวศเช่นมีระบบนิเวศป่าไม้ทะเลภูเขาหรือทะเลทรายอยู่นี่คือความหลากหลายทางระบบนิเวศ เพราะฉะนั้นในส่วนของความหลากหลายของ ทั้ง3อย่างเนี่ยระดับความหลากหลายก็มีด้วยกัน3ระดับ1 1นะ1คือความหลากหลายทางพันธุกรรม2คือความหลากหลายทางชีวภาพ3คือความหลากหลายทางระบบนิเวศ ที่เราจะดูทีละตัว ในความหลากหลายทางชีวภาพในตัวนี้ก็ถามว่าจากภาพนี้มันเป็นความหลากหลาย ชีวภาพระดับใด เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาดู เราดูตัวแรกก่อน